ยูทูบบ่อ๋อไปไกลแท้
เออพี่พี่พี่
ถ่ายไหมครับ
พี่มาเขากล้องกัน
เออ
อืม
ถ่ายวิดีโอดิ
เออถ่ายวิดีโอเหรอครับ
นี่ อันนี้เขาอันนี้เขาอยู่ไสครับพี่เห็นเบิดบ่เนี่ย
เห็นรถเห็นรถ
นี่อยู่ไอ้ อำนาจเจริญครับ
อยู่อำนาจเจริญ
ผู้ทำกินครับ
เอียงก่อนครับ
อำนาจเจริญมาผู้ทำกินตำบลนาแต่ครับ
อ๋อบ้านกุดน้ำกิน
ครับ
ตำบลนาแต้
ครับ
อำเภอ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
จังหวัดอำนาจเจริญ
จังหวัดอำนาจนะครับวันนี้อยู่กับ รถแห่นะครับ
ครับรถแห่ช่างเปิลมิวสิคซาวด์ครับ
ช่างเปิลมิวสิคซาวด์
ครับผม
นี่เป็นรถแห่แล้วอยู่ทางพุ่น นะครับรถแห่ทางพุ่น เห็นมั้ยพวกเดี๋ยวจังไปเบิ้ง ไอ้เสียบเดี๋ยวไป
เสียบได้เสียบ่ถือครับเพราะว่า
ฮะ
เพราะว่าอันไอ้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นอะไรนี่นะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นต่อต่อยังกับโมโนบ่
มานอน
ครับโมโนแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเข้าเบสนี่สายเดียวนะครับ
อ่าอ่า
ครับเข้าเบสสายเดียว มันก็มากลาง
กลาง
กลางกลางตัว กลางตัวนี้
กลาง A
ครับกลาง A แล้วก็มาแหลม
แหลม C
ครับแหลม C บานส่วนตัวนี้ก็ยังมาเป็นเบสนะครับ
เพราะว่าไอ้ เพราะว่าแท่นใน
อ่า อันนี้เบส
ครับ
เพราะว่าแท่นกลางกันผมผมเป็นจอแบบว่าจังก่อน
เบสหลัง ตัวนี้กลางตัวนี้แหลมหลังนะครับกลาง
วันนี้ว่าวอลุ่มพี่เปิดขึ้นสุดเบิดไป
โอลิงกันน่ะ
ทุกอันเลยครับ
นี่คือว่าดังวะเดี๋ยวนะอันนี้เบส นี่ถูกต้อง นี่ช่องสองมันบ่ดัง
กลางบนนี้
เบสคือกัน
พูดเลย
โอ้เบสหลัง
เออ
ช่องสองเบสหลังเนาะถูกต้องแล้ว
ครับเบียดหลังเพราะว่าพอผมแยกนะครับ
อันนี้แหลมอย่างเดียวป่ะ สามแหลม ที่แหลมหลัง อ่าเดี๋ยวนะ
กลางน้ำ
เดี๋ยวว่าสิ
หา หากลางหน้า เอา
จานทิศมาไหม
พี่ไปหลังคอดได้ครับเอาหากับสามสลับกัน
เอาหากับสาม
แล้วก็หกกับสี่
หา
สลับกัน
หากับสามหกกับสี่
สวัสดีครับอาจารย์
ดีครับดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าทุกวันคือ
หากับสามหกกับสี่ดีครับ
แม่นครับมาพี่
น้ำเสียงมาแล้วเนาะ
มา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 
เอาจริงว่าเนาะสิ
กล่องแม่ไทยนิ่งนะ โอ้ได้วิดีโอบ่นะมากกูบ่เสียงบ่ อันนี้นะครับพ่อ พาเบิ่ง รถแห่นะครับ นี่รถแห่ครับ นี่อุปกรณ์นะครับ ที่ติดตั้งวันนี้ครับนี่ พี่พี่พี่มาทางพี่ครับมาสลับยุคอด แม่นครับ
โอ้ยเสร็จแล้วอยู่ภาพเบอร์
เออเออ เดี๋ยวเขาต้องลด volume ลงก่อนเด้
บ่ลงบ่ครับ
volume แอม
เอาลงเบิดทุกตัวนะครับเนาะ
ครับ นี่ครับ อันนี้รถแห่พี่พ่อรู้จักสเปคปะสเปครถคันนี้ไหม โอ้โอ้
อัน อะไรครับ
สเปคตัวใส่ตู้หยังสิแหม
อ๋อ ใส่ตู้ของไอ้
เนี่ย
ดอกของไอ้พี่อาครับ
เสียงกลางป่ะครับ
เสียงกลางครับผม
เสียงกลางดอกพี่อา
ครับผม
เสียง เสียงแหลมกับจรวดนะ
ครับจรวดครับ เสียงเบสกับพี่อาพันสองร้อยวัตต์ครับผม
เสียงเบียดพี่อาคือกันสิบแปดนิ้ว
ครับ ที่แปดนิ้วครับ
อ๋อ มีข้างหน้าหกดอก
ครับผม
เออบ่สิ่งเดียว <laughs> หลังซีเนาะ
หน้าหกหลังสี่ครับ ครับผม
ข้างหลังดอกยังพี่มันบ่เห็นดอกข้างหลังเลย
มันเป็น ผมปิดอันนี้ไว้นะครับ
เป็นผ้าปิดไว้นะ
ครับผม
เก็บงาน
ดอกของไอ้ คาเรนเจอร์หกหาศูนย์ครับข้างหลัง
อ๋อชาเลนเจอร์
ครับผม
นะครับอันนี้รถแห่ยังครับพี่
รถแห่ของแซมเปิลมิวสิกซาวครับ
Sample Music Sound
ครับผม
โอเคครับมาเข้ามาสลับอยู่คอร์ดบัดนี้เฮา ยังก่อหา หากับสามครับสลับ
สามกับสี่บ่ครับหากับสาม
หากับสาม
เบิ้งลูกเบิ้ง
ช่องหากับช่องสามสลับกัน สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์หน่อยครับ สวัสดีครับ
ครับผมนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้ากับสามสลับกันนะครับเนาะ
ครับหากับสามหกหกกับสี่
ห้ากับสาม
นี่ครับ
ครับ
ติดตั้งคอร์สนะครับวันนี้ นะครับตัวบนก็น่าจะเป็นมอนิเตอร์ครับ
ห้ากับสาม
แล้วก็อันนี้ power amp นะครับ เอ้ย mix mix ครับ mix mix ไม่ใช่ power amp ครับ
หกกับสี่นะครับ
ลงส้นนะครับ
อย่าปากอย่าปากพอ
โอเค นี่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่า คันนี้จะสวยสดงดงามเอาเลยครับเปิดแอมป์เลยครับ คันนี้จะเป็นยังไงดูบรรยากาศครับ เจ้าของรถอยู่นี่นะครับ
ขึ้นแทนยืนบนแบนแฟนเก่าถึงบ่มีเขาก็บ่แค่ซะแล้วจบใจ ไปให้เบิด ซะแล้วเลิกแล้วพอแล้วแฟนเก่า เช่นเรา ไม่ตาย ไปสายให้ไปดีเด้อพี่ไปสายให้ไปดีเด้อพี่น้องสิยืนมองนี่น้องสิยืนมองนี่เด้อวันนี้สนใจตำแหน่งต่อไปและถึงเป็นแฟนเก่า ยังยิ้ม เบาเบา โอเค เด้อ สารต่อผลงานเพลงกันลองกันล่ำฝากต่อในช่วงแรกกันละกันนะคะ คนเขา ลือว่าพี่คือยอดเซียนผู้หญิง เห็นเห็นเห็นใบหน้าโสบอุราเห็นแล้วอยากปิ๊ง เขามองอายเป็นเสือสิงชอบมองชอบสิงชอบลิงชอบลวง คุยกันนานจ้องตะวันแทบใจล้นสวง สองสองสองเฮานั้นแต่งงานกันปีนี้ต้องสวงรักจริงและจะไม่หึงไม่หวงถึงพี่จะควงสาวมามากมาย เชื่อใจและเชื่อใจเถิดพี่น้องฮักคนดีดินป่าสลายขออยู่สองคนกับพี่ไม่ขอใยดีเชื่อเถิดพี่ชาย จะให้นวดหลังบีบเอวน้องฮักพี่แล้วทำอะไรก็ได้ถ้าคนพี่แต่งงานกับน้อง ถ้าคนพี่แต่งงานกับน้องใช่คุณคู่ครองไม่บ่นเลยพี่ชาย โอ้ยได้แฟนนังหักอายคือใส่อังแห่คือดินหักแบกคือน้ำหักน้องคือนักร้องชอบหักเมาไหมคือนักร้องชอบหักเมาไหมคือประสงค์สารใจพี่นังเลยพี่มีแฟนเพิ่มสาวคนกะสร้างเสียวให้รอเสียวง่ายแสดงหักอายแล้วใส่ว่าขัดขึ้นใส่กลางวันกลางคืนบอกขึ้นเยอะใส่หรือสิให้นางหาเลี้ยงพี่ยอมจุกจิกจูจีเชิญใส่พี่จ้า หากเนื้อมากมายเชื่อพี่ชายไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ ใส่ไปตายนั่งก็บ่ว่า ให้ปีนหลังใส่หน้าผากระโดดลงมาพื้นดินก็เอา ใส่เขา ดังกับปูน้องก็จะเข้า ใส่ เขาทำเพื่องามคำน้องก็จะเข้า ให้ยืนเอาหัวโขกต้นเสาทุกคำทุกเช้าพอรักพี่ก็ยอม โอ้ยนอชายกินกระป้อนยามนอนกะกอมถนอมพี่ไว้ให้ได้บาดนางหมอยามได้นอนน้องสิเกี่ยวคนเดียวให้พี่น้องคนเดียวบอกขาใจเจ้ายามมาเขาเชิญเลยอย่าใส่สื่อเตียงน้อยๆคนเล่นละไก่หักน้องไว้คงบ่ผิดหวังหักน้องไว้คงบ่ผิดหวังเรื่องสตางค์เงินทองค่าดองบ่เอาซ้ำค่าดองบ่เอาซ้ำ ลาตอนข้อมูลสื่อในรอบนี้ฝากตอนยังเรียนกันลองยาวๆกันละกันนะคะ เฝ้านอนคอยที่บางแคเก็บผ้าเก็บแพรและที่นอนมอนมอนมุงมุงรับเงินเดือนจะภาคเนือนจากกรุงไปตามบักหุงที่บ้านนาของเรา ผ้าผ้าห่มขี้งาพื้นเดิมกระเป๋าใบเดิมให้มาแม่แม่แม่เรา พี่สัญญาจะกลับอีสานบ้านเฮาซื้อของจนเอาพ้นพ้นละมากลากไป ที่คนมีคงปองมาอยู่แล้วนะถึงไม่มาที่คนมีคนปองมาอยู่แล้วนะถึงไม่มาของคอยท่าอยู่บางแค่สักคำหรือวิธีรถบอมอยู่ว่าผลกูภัยน้องน้องไผ่บ้านอยู่บางแค่เขาจนแปะเครื่องเดินให้เหยียบพอไม่เหยียบบางแค่เลยพี่ขั้นกันขึ้นถ้าพี่ตายแน่บ่ยัง เมื่อไม่รักจะนัดทำไม ให้น้องน้อยน้อยน้อยใจ แทบจะเป็น
ระบบนะครับ สักสองร้อยสามผลงานเพลง
เพิ่นปล่อยเกณฑ์มาแห้งครับ มันเลยคลิปเนี่ย
แม่นครับแม่น
อันนี้ขึ้นได้เดี๋ยว เอาเลยครับเอาเลยพร้อมแล้ว เอาเลย เอาเลย ฮะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิดสิบปีลำสาวปีลำจะเห็นกวงมาอย่างบัก บัดถ้าเข้าขึ้นเราจะเห็นเจ้าทะเลยาว สันละละ เอ๊ะ
ทดสอบ อาจารย์ เร่งได้เฮาอาจารย์จบแบบเต็มที่ได้อยู่บ่?